คำแถลงจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาลที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงเพิ่มเติม และได้รับการสนับสนุนจาก 6 พรรคการเมืองประกอบด้วย พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคชาติพัฒนากล้า พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคพลังสังคมใหม่ และ พรรคท้องที่ไทย และพวกเราได้รวบรวมเสียงทั้งหมดนะครับ มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยและทุกพรรคการเมืองคาดหวังอย่างยิ่งว่า จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ สลายขั้วการเมืองทุกฝ่าย เดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากทุกพรรคการเมืองและเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ สามารถบริหารประเทศและเร่งแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว ที่ขณะนี้กำลังเผชิญความเดือดร้อนอย่างรุนแรง การประวิงเวลาออกไปยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น เรายืนยันจะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะ ในสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพิเศษ ท่ามกลางวิกฤตรัฐธรรมนูญ วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน และวิกฤตความขัดแย้งในสังคมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งสีแบ่งขั้ว การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ ต้องสลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคน เพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทย และนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤตเพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด พวกเราทั้ง 6 พรรคและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนมั่นใจ ในพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วม ที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้การสนับสนุน และเราจะช่วยกันฝ่าวิกฤตเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคน เราหวังจะเห็นความสามัคคีของทุกฝ่ายในประเทศ ขอบพระคุณครับ